สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์แต่งปืน กล็อกชิ้นหนึ่งมาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นซองปืนยี่ห้อ CYTAC นะครับ ตัวซองปืนเนี่ยนะครับ ผม ตัดสินใจอยู่นานนะครับ ที่จะซื้อแบบไหนดีนะครับ ที่จะมาใช้กับปืน glock 19 ที่ผมมีนะครับ เพราะว่าซองปืนหลาย ๆ แบบมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ แต่ใจอยากได้ซองพวกซอง Kydex ซองโพลิเมอร์พวกนี้นะครับ แต่ว่ายังตัดใจไม่ได้นะครับ ทีนี้ยี่ห้อ CYTAC เนี่ยผมเล็งๆเขาอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับ พอดีออก gen ใหม่มานะครับ เป็น gen 3นะครับ ตัวนี้ก็เลยทนไม่ไหวแล้วนะครับ เลือกตัวนี้ดีกว่านะครับ ทีแรกผมจะซื้อเป็นซองหนังนะครับ ไม่อยากให้ปืนเป็นรอยนะครับ แต่ว่าซองหนังมันก็มีขีดจำกัดของมันนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเอาแบบไหนดีนะครับ ซองพกนอกหรือซองพกในดีนะครับ ตกลงว่าผม ไม่ได้ใช้ในภารกิจที่ต้องพกนอกนะครับ ก็เลยเลือกเป็นซองพกในนะครับ พอดีตัวนี้ออกมานะครับ มันกลับด้านได้ด้วยนะครับ ใช้กับคนถนัดซ้ายได้ก็เข้าทางผมเลยนะครับ ก็จะเป็นผมตัดสินใจซื้อซองยี่ห้อ CYTAC นะครับ ลองมาใช้ดูนะครับ CYTAC นะครับ เป็นซองปืนที่ทำจากประเทศจีนนะครับ ผลิตจากบริษัท CYTAC Technology Limited นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเขาจะมี คำขวัญของเขานะครับ ประมาณว่าป้องกันคุณทุกวินาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น CYTAC Gen 3 นะครับ ใช้กับปืน Glock 19 นะครับ Glock 23 32 ตั้งแต่ Gen 1 ถึง Gen 4 นะครับ แล้ว Glock 19 Gen 5 นะครับ Glock 19X ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้แพ็กเกจมาค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับ เหมือนถุงขนมนะ <laughs> เหมือนถุงขนมนะครับ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ที่เมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีนนะครับ ก็ตีมาเลยนะครับ เนี่ย ว่าเขาผลิตที่ไหนอาคารอะไรอะไรเนี่ยนะครับ มีที่ผลิตแน่นอนนะครับ มาตรฐานเลย แต่ซองก็ซองธรรมดามากนะครับ อันนี้เขาจะเขียนว่า ออกแบบตาม กายวิภาคนะครับ ตามสรีระ แล้วตรงนี้ก็ใช้งานแบบปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้หลากหลาย ประมาณนี้ครับ ใช้งานได้หลากหลาย ก็คงเป็นซองที่กลับ สำหรับคนถนัดซ้ายได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แกะกล่องแกะห่อดูนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนชมกันนะครับเขาจะมีโฟมนะครับ ใส่มา ดันทรงมันไว้นะครับ เป็นโฟมชิ้นหนึ่งนะครับ มันก็จะมีใบ cer นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นใบที่สำหรับใช้งานนะครับ ว่าเรากลับข้างได้แบบไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์แถมมาให้นะครับเป็น มดวิงนะครับสำหรับ คนถนัดซ้ายนะครับที่มันติดมามันจะเป็นของขวาข้างขวานะแต่ผมเปลี่ยนแล้วนะครับเอาข้างซ้ายลงนะครับแล้วก็จะมีลูกยางมาให้2ตัวนะครับแล้วก็จะมีไขควงไขมานะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวซองนะครับ ตัวซองเนี่ย ชิ้นงานดีมากนะ ชิ้นงานมันดีมากเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Gen 3นะครับเขา การันตีว่าปืนไม่เป็นรอยนะครับ แต่ผมว่ามันยังไงก็เป็นนะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นน้อยหน่อยนะครับอันนี้คือหลักการขายอย่างหนึ่งที่ผมตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ปืนมันเป็นรอยนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่น่าสนใจคือเขาการันตีนะครับ ว่าปืนอ่ะมันจะฟิตค่อนข้างพอดีกับปืนนะครับปืนก็จะไม่เป็นรอยนะครับแล้วก็วัสดุ ดีมากนะวัสดุดีมาก นะครับงานเรียบร้อย นะครับ แล้วมันก็ออกแบบสวยนะทันสมัยดี นะครับผมเล็งๆไว้ตั้งแต่ Gen 2 แล้วนะครับพอดี Gen 3 ออกมาก็เลยเปลี่ยนคลิปเปลี่ยนข้างได้นะครับก็เลยทนไม่ไหวนะครับเลยซื้อมาใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับที่น่าสนใจเนี่ย ตั้งแต่อันแรกเลยตัวคลิปนะครับ มันจะมีส่วนที่โค้งเข้าไปนะครับจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้นะครับตรงปลายคลิปตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยที่ปลายนิ้วชี้มันชี้นะครับ มันโค้งเข้าไปนะครับเนี่ย นะครับ มันจะมีส่วนโค้งเนี่ยนะครับตรงส่วนโค้งตรงนี้นะครับตรงปลายคลิปเนี่ยนะครับมันจะล็อกกับเข็มขัดนะครับเวลาเราดึงปืนขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะงอนะครับงอล็อกกับเข็มขัดยังไงซองปืนก็ไม่หลุดมาแน่นะครับมันไม่เหมือนซองปืนพกสมัยก่อนที่เป็นหนังนะครับที่ผมใช้กับพวกปืนโค้นปืนลูกโม่สมิธพวกนั้นนะครับเวลาดึงบางจังหวะมันหลุดซองมันหลุดตามออกมานะครับอันนี้ไม่หลุดแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีตัวคล้องนะครับ เนี่ยนะครับตรงปลายนิ้วชี้ผมเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นโค้งเข้าไปล็อกกับเข็มขัดได้นะครับ แล้วก็น็อตตรงปลายนี่นะครับมันจะใช้คุม2ตัวนะครับ มันจะมี3รูมาให้นะครับ ถ้าเรา ใส่ปืนแล้วนะครับใส่ตัวปืนแล้ว ตัวด้ามเนี่ยยังไม่สูงพอนะครับยังหนีขอบเข็มขัดนะครับเวลาเราเหน็บไปขอบเข็มขัดจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยนะครับสมมุติขอบเข็มขัดอยู่ประมาณนี้นะครับ เหน็บปืนไปแล้วนะครับมือเราเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยนะครับจับปืนอ่ะมันยังชนกับขอบเข็มขัดอยู่นะครับเราก็สามารถจะเลื่อนคลิปลงไปข้างล่างอีกรูนึงได้นะครับยกตัวด้ามตัวซองให้สูงขึ้นมานะครับหนีช่วงขอบเข็มขัดตรงนี้นะครับ เนี่ยถ้ามุด ลงมาอีกหน่อยนึงก็จะสูงขึ้นอีกนิดนึงเห็นไหมครับตัวปืนที่จับนะครับมันก็จะรูตรงนี้นะครับรูช่องว่างระหว่างด้ามปืนกับมดวิงเนี่ยนะครับแล้วก็จะทำให้เราจับได้นะครับจะทำให้เราจับได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ เอาไว้ยกซองนะครับรูนี้นะครับ แล้ว ความหนืดของมันเนี่ยนะครับ มันจะใช้การหนีบ นะครับ หนีบจาก โกร่งไกตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ใช้ปรับเอานะครับ ความแข็งความลื่นนะครับ จะปรับจากจุดนี้เท่านั้นนะครับ ตัวล็อกก็จะล็อก ตรงนี้นะครับ ล็อกที่โกร่งไกนะครับ จะเป็นจุดที่ล็อกนะครับ จุดนี้ครับจะเป็นจุดที่มีรอยแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันจะใช้หนีบกับโกร่งไกนะครับ ขันน็อตเข้าไปแน่นๆนะครับ มันก็จะ ล็อกดังเลยนะครับ ก๊กแก๊บก๊กแก๊บเลยเวลาดึงเข้าดึงออกนะครับ ถ้าไขน็อตแน่น มันก็จะรอยมันก็จะเยอะนะครับ ถ้าไขน็อตนิดเดียวผมใส่เข้าไปนิดเดียวนะครับ ให้มันล็อกนิดเดียวก็พอนะครับ ก็จะเป็นคลิกเดียวที่ผมใช้นะครับ นิดเดียว ไม่ได้ล็อกแน่นนะครับ เพราะว่าผมกลัวมันเป็นรอยนะครับ แล้วก็ตัวไอเนี่ยที่มันยาวนะครับ ตัว body ที่มันยาวมาด้านหลังเนี่ย มันดีนะครับ มันดีเพราะว่า มันจะคลุมปืนได้ถึงเกือบถึงท้ายสไลด์เลยนะ ที่มันเป็นเหล็กนะครับ มันจะทำให้เนื้อเราเนี่ยสัมผัสกับสไลด์น้อยหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาปืนใส่เข้าไปแล้วนะครับ มันจะทำให้ เนื้อเรานะที่มีเหงื่อมีอะไรพวกนี้นะครับ สัมผัสกับปลายสไลด์น้อยหน่อยนะครับ มันก็จะเป็นสนิมยากขึ้นนะครับ บางซองบางอันไม่มีส่วนนี้นะครับโผล่ปลายสไลด์มาเต็มๆเลยนะครับ มันก็จะสัมผัสกับเนื้อเรานะครับ ที่เป็นเค็มๆนะครับ เค็มๆเหงื่อ สนิมมันก็จะขึ้นง่ายนะครับ แล้วมันออกแบบมาสำหรับ ปาดตรงนี้นะครับสำหรับ Glock ที่ใส่ red dot ได้ด้วยนะครับ พวกติด dot นะครับ พวก Glock ตัว MOS พวกนั้นนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วรูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้มันหลบคันล็อกสไลด์นะครับ มันจะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ใช้กับ Glock Gen 5 ได้ด้วยนะครับ ที่มีคันล็อกสไลด์มาฝั่งนี้นะครับ ดีไซน์ก็ทันสมัยนะ ผมว่า นะครับ ออกแบบสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นมดวิงนะครับ มดวิงนี่ออกแบบมาสำหรับ กดปืนนะครับ กดปืนให้แนบกับลำตัวนะครับ เวลาเราใส่ซองปืนไปแล้วนะครับ เวลาเราใส่ปืนเข้าไปนะครับ ตัวด้ามเนี่ยมันจะเผยออกมาด้านนอกตรงนี้นะครับ ถ้าเรามีมดวิงนะครับ มันจะไปกดกับเข็มขัดอีกทีนะครับ มันทำให้ด้ามที่เอียงออกเนี่ยนะครับ แนบเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะไปค้ำกับ เข็มขัดแทนนะครับ ค้ำกับขอบเข็มขัดช่วงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะนำปืนมาลองใส่ดูนะครับ ตัวนี้เป็นกล็อก 19 นะครับ เคลียร์แล้วนะครับ ปืน ตรงรุ่นพอดีนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันไม่รู้สึกถึงความฝืดนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะล็อกตรงจุดนี้นะครับ ลองดูดีๆนะครับ ผมค่อยๆดันเข้าไปนะ เห็นไหมครับเนี่ยผมจะปรับแค่ล็อกนิดเดียวนะครับ เพราะว่า เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันถ้าล็อกแน่นๆ มันจะเป็นรอยนะครับ รอยตรงสองฝั่งตรงนี้นะครับ นี่ผมชักเข้าชักออกมาประมาณเป็นร้อยๆครั้งแล้วนะ ก็ยังไม่มีรอยนะ ยังไม่มีท่าทีว่าจะเป็นรอยนะครับ เพราะผมซีเรียสมากนะ กับซองพวกนี้นะครับ ตัวนี้เขาการันตีส่วนหนึ่งว่ามันไม่เป็นรอยนะครับ เนี่ยนะครับที่บอกนะครับ body ตัวนี้ที่ยื่นมาคลุมสไลด์ที่เป็นเหล็กเนี่ยนะครับ เวลาผมพกนะครับ พกซองซ้ายนะครับ ตรงเนี้ยก็จะแนบกับเนื้อไปนะครับ มันก็จะไม่โดน มันก็จะเป็นส่วนที่เป็นเหล็กนะครับ มันจะโดน ไอ้น้อยหน่อยนะครับ โดนเหงื่อเราน้อย สนิมมันก็จะขึ้นยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีส่วนเนี้ยไม่มีปีกส่วนเนี้ยโผล่มานะครับ โอ้โหเนี่ยสไลด์เต็มๆเลยนะครับ ส่วนเนี้ยจะสัมผัสกับเนื้อเรานะครับ และด้านบนเปิดโล่งนะครับสำหรับกล็อกที่เป็นกล็อกรุ่น MOS นะครับ ที่มี ถอดฝาตรงนี้ใส่ dot ได้นะครับ ใส่พวก red dot นะครับ เนี่ยนะครับดูตัวมดวิงนะครับ ถ้าเราพกปืนธรรมดานะครับ สมมติใส่เข้าไปนะครับ ด้ามมันก็จะสมมติเนี่ยนะครับ เนี่ยใส่สมมติ body ตัวผมเป็นแบบนี้นะครับพกปืนมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวมดวิงเนี่ยนะครับมันตรงด้ามเนี่ยนะครับ มันจะอ้าออกจาก ตัวคนนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราติดมดวิงตัวนี้นะครับ มันจะค้ำกับ เข็มขัดนะครับ มันทำให้ ช่องว่างระหว่าง body เนี่ยมันจะกดเข้ามาเห็นไหมครับเนี่ยตัวด้ามเนี่ยถ้าไม่มีมดวิงมันจะอ้าออกอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมพกข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถ้ามีมดวิงนะครับ มันจะกดให้ด้ามเนี่ยแนบกับลำตัวเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับตรงส่วนเนี้ยนะครับ มันจะโค้งรัดไปกับเข็มขัดนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าไม่มีมดวิงมันจะอ้าประมาณนี้นะครับ ด้าม แต่ถ้ามีมดวิงมันจะกดให้ด้ามเนี่ยแนบไปนะครับ เพิ่มความแนบเนียนในการ พกพานะครับ เนี่ยนะครับ แจ๋วนะ ผมว่าแจ๋วนะ น่าสนใจมากนะครับ ผม ตั้งแต่ใช้ปืนโค้นนะครับ ผมใช้พวกซอง Blade Tech นะครับ ซอง Safariland ซองของ Hawk นะครับ ก็งาตัววัสดุอาจจะดีกว่านะครับ ดีกว่า แต่ว่าพวกนั้นแพงมากนะครับ จะเป็นซองปืนที่ราคาแพงมาก ตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ ราคามันไม่ถึงพันเลย มาเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับ กับซอง Kydex นะครับ ที่สั่งทำมานะครับ ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แล้วซอง Kydex เนี่ยมันจะมีรอยนะครับ ผมไม่เอาแน่ๆนะครับ มันใช้ความฟิตของปืนนะครับ ในการล็อกมันนะครับ ตัวปืนก็จะเป็นรอยง่ายนะครับ แต่ตัวเนี้ย ราคามันอะ ถ้าราคาซอง Kydex ที่สั่งทำนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ไม่ถึงพันนะ ไม่ถึงพัน สามารถถ้าซอง Kydex มันงานดีกว่านะครับ ชิ้นงาน วัสดุดีกว่านะครับ อาจจะทนทานกว่านะครับ แล้วก็ราคามันสูงหน่อยนะครับ ตัวเนี้ยวัสดุมันอาจจะสู้ Kydex ไม่ได้นะครับ แต่ว่า มันสามารถจะซื้อได้ 3 ครั้งเลยนะ <laughs> ถ้าซื้อซอง Kydex มา 2,000 ฝานะครับ ตัวเนี้ย ก็ซอง Kydex ใช้ได้ประมาณสัก 10-20 ปีอ่ะให้ 20 ปีเลยนะครับ ซองตัวนี้นะครับ ซื้อ ครั้งละ 10 ปีก็ได้อ่ะซื้อได้ 3 ครั้งนะครับ เปลี่ยนไปแล้ว 4-5 เจนนะครับ ก็ยังน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ก็ลองเทียบดูนะครับว่าคุณภาพกับราคาเนี่ยนะครับ ประมาณไหนนะผมใช้ซองที่ดีมากๆมาแล้วนะครับ กับซองที่ เนี่ยผมลองตัดสินใจซื้อดูนะครับ ไม่เคยใช้ซองถูกนะ เพราะว่าผมถือว่ามัน มันสำคัญเหมือนกันนะครับซองปืนถ้าได้ซองปืนดีๆเนี่ยนะครับเราสามารถทำให้เราใช้ปืนได้คล่องแคล่วนะครับ เคยซื้อซองที่ไม่ดีมานะครับมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีนะครับ ซื้อซองพวกแพงๆ Blade Tech ซอง Hawk พวกนั้นอันนั้นดีจริงนะครับแต่มันก็แพงมากนะครับผมลองตัดสินใจซื้อยี่ห้อ CYTAC มาใช้ดูนะครับเล็งๆเข้ามานานแล้วนะครับ ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูผมประทับใจนะผมประทับใจกับมันนะครับแล้วปืน Glock เนี่ย ยังไงก็ต้องเป็นซองโพลิเมอร์นะผมว่า ทีแรกจะตัดซองหนังมาใส่นะครับมันน่าจะไม่เข้ากันนะครับพอดีตัวนี้ออกมาพอดีนะครับเป็น Gen 3นะครับไปเจอเขาพอดีก็เลยซื้อมาลองใช้ดูนะครับผมใช้อยู่อาทิตย์กว่าเลยนะครับรู้สึกประทับใจนะ ผมรู้สึกว่าประทับใจนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แจ๋วเลยแหละ นี่ดูลักษณะมันแล้วเนี่ยมันเหมือนปืนอวกาศเลยนะเหมือนปืนพวก Star Wars สมัยก่อนนะครับ <laughs> มันไม่เหมือนปืน ซองปืนยุคก่อนนะครับที่ผมพกปืนโค้น US Army นะครับ ที่ซองเป็นหนังนะครับเมื่อสัก20ปีก่อนนะครับ US Army ของผมนะครับทะเบียนนำจดปี18นะครับ ใช้ซองหนังเทียมนะครับแล้วก็จะมีคลิปเหน็บที่เป็นสแตนเลสนะครับอ้าแล้วอ้าอีกนะครับดัดกัน 3-4 รอบนะครับ ซองหนังเทียมนี่ย่นยับไปหมดนะครับขึ้นราเละเทะทั้งข้างนอกข้างในนะครับก็ลุยกันสุดเหนือสุดใต้นะครับ แต่มาเจอซองพวกทันสมัยสวยๆแบบนี้นะครับ มันเข้ากันดีนะกับปืนกล็อกนะครับ เนี่ยนะครับก็ลองดูนะครับลองดูเผื่อจะเข้าตาใครนะครับผม ชอบซื้อของราคาถูกนะครับยุคนี้นะครับแล้วก็คุณภาพเกินราคานะครับอันนี้คือหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับ แน่นอนผมไม่ได้ โปรโมทอะไรนะครับไม่ได้ present ไม่ได้เงินสักบาทหนึ่งนะครับแต่ว่าดีจริงๆนะครับเป็นซองที่ดีจริงๆสำหรับ CYTAC รุ่นนี้นะครับเป็น Gen 3นะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ